ทุกคนค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตกแบบนี้เก็บของกลับบ้านได้ไหม ฝนตกค่ะทุกคน ฝนตก โอ้ไปไหนไม่ได้เลยค่ะฝนตก ข้างหลังมาเยอะมาก ดีหน่อยนะคะที่เขาไม่ค่อยมีลมเนาะ ถ้ามีลมมาแล้วก็ว้าวุ่นเลย แม่นารินก็จะว้าวุ่นว้าวุ่น ฝั่งนู้นมีแดดนะ แต่ทางนี้ฝนตก ดีหน่อยนะคะ ไม่มีลม ฝนมาแล้ว ฝนตกชุ่มฉ่ำเย็นสบายค่ะ เย็นเย็น ฝนยังมาได้อีกค่ะ แม่ค้าว้าวุ่นค่ะ ฝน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  ฝนมาได้เรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะ เย็นสบาย